ขอพูดในฐานะคนที่ไม่ได้นอนมาสามสี่วัน กามินทำได้ยังไง ทำได้ยังไงที่ตาใต้ตายังสวยยังสว่างขนาดนั้นนะทำยังไง ฉันก็ไม่เคยคิดว่า ฉันจะต้องมา ติ่งแน็กชาลีกับสาวเกาหลี ฉันไม่เคยคิด ปกติกูไม่เคยติ่งผู้หญิงขนาดนี้เลย กูดูไลฟ์สดแค่ห้านาทีกูก็ง่วงแล้ว อันนี้กูดูไปได้ยังไง ก็น่ารักขนาดนี้จะทำยังไง มันก็เหลวเป๋วกันไปหมดสิ จากที่ฉันดูมาทุกวันแล้วก็ตามดูตลอดอะนะ ฉันรู้สึกเลยว่า <laughs> ฉันรู้สึกเลยว่าแรกๆเนี่ย กามินจะมีความแบบยังห่วงทำงานอยู่ก็ห่วง พี เค นู่นนี่นั่นใช่ปะแล้วแน็กก็แบบไม่กล้าจะแบบมาไลฟ์อะไรทุกวัน เพราะว่าเออบางคนเขาแบบด้วยความที่แฟนคลับกามินก็เริ่มเยอะขึ้น เขาก็กลัวว่า เออ จะทำให้คนรำคาญเขาอะไรเงี้ย ก็จะมีแบบช่วงแรกๆกามินก็จะมีความแบบว่าเออแน็กจะนอนหรือยังนู่นนี่นั่น แล้วแบบว่าเออก็จะรีบไป พี เค กับมิมี่หรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ฉันสังเกตหลังๆอะ กามิน รู้สึกไม่ค่อยจะห่วงการทำงานแล้วเริ่มจะไม่อยาก พี เค เริ่มจะปล่อยจอยเริ่มจะแบบว่า relax ขึ้นหรือเปล่า แล้วเป็นไรอ่ะ เวลาที่แบบว่า พอรู้ว่าชาลีไลฟ์สดเราก็ต้องแบบว่าอ่ะอ่ะชาลีอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ทำไมกูพูดไม่น่ารักเหมือนเขาวะชาลี แล้วก็เหมือนรู้สึกว่ากามินน่ะจะอยากคุยกับชาลีเยอะขึ้นรู้สึกแบบ รู้สึกเขินขี้เขินเหมือนกันอะรู้สึกแบบอ่ะเริ่มแล้วเริ่มแล้ว เพราะตัดภาพไปชาลีนะก็เขินตลอดเวลาอยู่แล้วไงเออแต่เราว่าอย่างเงี้ยมันดีนะ คือชาลีไม่ต้องมาแบบ ตลอดไม่ต้องมานานเห็นปะชาลีจะมาแป๊บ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 จริงแบตสิบเปอร์เซ็นต์เจ็ดเปอร์เซ็นต์แปดเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์สามเปอร์เซ็นต์สี่เปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย บางทีก็อยากส่ง power bank มาให้อยู่แหละ แต่ฉันคิดว่ามันเป็นแผนคือแบบว่าคุยกันน้อยๆทำให้ความคิดถึงมันแบบทำงาน แต่น้อยไปอันเนี้ย ก็สังเกตแรกๆอ่ะ ชาลีอ่ะชังมินอะไรล่ะเออแรกๆอ่ะชาลีก็จะแบบไม่ค่อยไม่ไม่ไม่ค่อยแบบเขาเรียกว่าอะไรวะ กูเขินอะไรกูจะแบบว่าติดเล่นติดตลก ติดแบบ เออ ไม่กล้าคุยไม่กล้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ช่วงหลังอ่ะ เริ่มแบบกล้ามากขึ้น คือชอบจริงไงเริ่มชอบมากขึ้นมันก็เริ่มกล้ามากขึ้น แล้วรู้สึกว่าติดเล่นน้อยลงไอ้ช่วงแบบว่าไอ้สองวันหลังมาเนี้ยรู้สึกเลยอะว่าแบบมีความเตรียมพร้อม มีความพกสมุดเกาหลีไปทุกที่ทุกแห่งแล้วนั่งอยู่ข้างถนนก็เอาไปอะคิดดูจะมีความแบบไม่ติดเล่นไม่ได้แบบว่าก็ได้ จะมีความแบบว่านิ่งๆ แล้วถามบ่อยมาแบบว่าเป็นไงบ้างเหนื่อยไหมมันเป็นคำถามที่แฟนก็ถามกันหลังเลิกงานเลยกันถามว่าแบบว่า you tired today you tired แบบเออคุณเหนื่อยไหมวันนี้ คุณโอเคไหมคุณแบบมีความสุขไหมเหนื่อยเหนื่อยจะนอนตอนไหนมันเป็นคำถามที่แฟนก็ถามกันถึงกูจะไม่มีแต่กูรู้ แล้วชาลีอ่ะนางพูดภาษาอังกฤษได้อยู่แล้วเว้ยนางขับเครื่องบินได้ ใช่ไหมแล้วคือเอาจริงอะสำเนียงนะโอ้โหคนขับเอ้ยถ้าคนพูดไม่เป็นสำเนียงไม่ดีขนาดนี้ชาลีสำเนียงดีมากแล้วเห็นตอนที่แบบว่าไลฟ์สดครั้งก่อนที่คุยกับอาเธอร์กระซิบกระซาบกับอาเธอร์ก็คือพูดภาษาอังกฤษนะคะ ฉันเลยเชื่อว่า ชาลีพูดได้ แต่ว่าชาลีอยากจะให้เราเห็นความน่ารักของเออของของกามินกูงงไปหมดเลยเนี่ยเพราะเวลากามินพยายามสื่อสารอะ กามินพยายามที่จะคุยพยายามพยายามที่จะพูดนู่นพูดนี่มันน่ารัก มัน cute มันแบบว่ามัน แล้ววันนี้กามินอยู่ดีก็พูดว่า I love you ชาลีกูงงมากอยู่เลยละ ชาลีมาเหรอหรืออะไรอ่ะเออหรือว่าชาลีมาเปย์ให้น้อง แล้วก็มีความแบบว่าบอกว่าชาลีมี message มาบอกว่าสู้ๆ ขิง สู้ๆแล้วก็แบบว่าเหมือนนั่งพิมพ์อะไรใช่ไหมแต่พิมพ์อะไรแล้วก็ยิ้ม แต่ไม่รู้เลย คนดูเป็นหมื่นไม่รู้เลย ความรู้สึกฉันน่ะฉันรู้สึกว่าให้เขาเป็นแบบนี้กันเรื่อยๆอ่ะดี ไม่ต้องคบกันหรือหรือจะคบกัน แต่ว่าไม่ต้องรีบอ่ะเออแบบไม่ต้องรีบก็ได้ เออเป็นเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆก็ได้ ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนอ่ะแบบต่างคนแบบว่าจีบกันหยอดกันวันละนิดวันละหน่อยอย่างเงี้ยมันดูน่ารักดีแล้วนี่ก็คือคิดว่าอาจารย์ชาลีอ่ะชอบจริงแหละ ดูดูก็รู้ว่าชอบจริง <laughs> แต่ว่ากามินคิดว่า ก็มีความชอบแหละ <laughs> กูไปกูชอบเลย รู้สึกว่าเป็นอย่างเงี้ยมันดีคือแบบมันเป็นเป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆมันก็ดีแบบว่าแบบเป็นเพื่อนกันคุยเล่นกันหยอดๆกันแบบความสัมพันธ์มันไอ้นี่คือทุกคนต้องรู้ก่อนว่า พอมันเปลี่ยนเป็นสถานะแฟนหลายๆอย่างมันจะเปลี่ยนไปเว้ยคือแบบ มันจะมีความ เยอะสิ่งขึ้นเข้ามามึงเข้าใจกูไหมไม่กูยังไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันเลยรู้สึกว่า เออไม่ต้องรีบก็ได้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆเรียนรู้กันอย่างเงี้ยมันน่ารักดี เออ แบบว่าไปอยู่อยู่คุยกันแบบนี้มันก็น่ารักดี หลังไมค์อาจจะคอหากันบ้างหรืออะไรบ้างโทรหากันบ้างอะไรก็ได้ สัญญาณเกาหลีกับไทยมันได้อยู่มั้ง แต่ตากูแดงไม่ไหวแล้วกูต้องไปนอนแล้วล่ะเออ